อยากทราบเราจะทราบได้อย่างไรว่าใครบรรลุธรรมแล้ว ไม่มีทางทราบยันตาย นะ เพราะพระเจ้าเนี่ยไม่ได้บัญญัติข้อธรรมให้ไปตรวจสอบใคร เวลาโยมผู้ชายคนนี้ทานข้าวอิ่ม โยมผู้ชายคนนี้รู้ไหมว่าคนนี้ทานข้าวอิ่ม ไม่รู้ตัวเขาต้องรู้ใช่ไหม และตัวเขาต้องไปถามใครไหมผมกินข้าวอิ่มยังครับ <laughs> เรา มันโง่เปล่า กินอิ่มแล้วไม่รู้ว่าตัวเองอิ่มใช่ป่ะตัวเองรู้ตัวเองเข้าใจไหม เพราะนั้นพระเจ้าเนี่ยให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้วตามหลักธรรมตรงนี้คู่มือโสดาบันรวมไว้ให้แล้ว51นัยยะ51วิธีในการตรวจสอบความเป็นโสดาบันด้วยตนเองนะไม่ต้องพึ่งใคร ไม่มีใครสามารถชี้โยมได้ว่าโยมเป็นโสดาสกิทาคานาคาพระอรหันต์หรือใครชี้ใครได้นอกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์เดียว หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกพรหมติสสะพรหมที่เป็นอริยบุคคล <coughs> พวกนี้จะชี้ได้ ซึ่งพรหมพวกนี้มาชี้ภิกษุณีว่าเป็นอริยบุคคลขั้นนั้นขั้นนี้ พระโมคคัลลานะยังสงสัยพระโมคคัลลานะยังพยากรณ์ไม่ได้เลยขนาดเลิศทางฤทธิ์นะ ก็เลย แสดงฤทธิ์ขึ้นไปที่พรหมแล้วก็ไปถามติสสะพรหมว่าเอ๊ะติสสะพรหมทั้งหมดเหรอที่พยากรณ์อริยบุคคลได้ ติสสะพรหมบอกไม่ใช่เฉพาะที่เป็นอริยบุคคล นะ แล้วก็เล่าคุณธรรมต่างๆ จากนั้นเนี่ยพระโมคคัลลานะก็ลงมากราบพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกเนี่ยไปคุยกับติสสะพรหมมา เขาบอกว่าเขามีข้อมูลอย่างนี้เขาพยากรณ์ได้อย่างนี้อย่างนี้ผู้เจ้าก็รับรองคำพูดของโมคคัลลานะที่ติสสะพรหมพูด แต่ถามโมคคัลลานะติสสะพรหมไม่ได้แสดงบุคคลที่7ให้เธอทราบหรอว่ามีอะไรบ้าง บอกไม่ได้ไม่ได้แสดงให้ผู้เจ้าก็เลยแสดงให้ครบสมบูรณ์นั่นคือพรหมก็ยังไม่รอบรู้เท่าผู้เจ้าเห็นนะ ยังมีอีกนิดหนึ่งอีก <coughs> นั่นไม่มีใครทราบหรอกโยมนะ วิธีตรวจสอบยังไงตรวจสอบตนเองยังไง จบคอร์สนี้แล้วมีคนสะกิดไปสะเดาะเคราะห์กันไหมไปไหม ไปดูฤกษ์ไหมไปดูฤกษ์นะจะออกรถต้องดูฤกษ์ไหม ใช่ไหมเอ๊หมอเขาบอกให้เปลี่ยนสีรถนี่ไม่เหมาะนะ อีกคนก็บอกเอ้ยติดสติ๊กเกอร์รถคันนี้สีขาวนะ ปลอดโปร่งแล้วนะ เชื่อไหม ถ้ายังคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นมงคลและดลบันดาลอะไรได้ นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่โสดาบันจะต้องละได้เรียกว่าตโกตุลมงคล เพราะนั้นโสดาบันเนี่ยดูมีคุณธรรมสองอย่างง่ายๆคือพ้นภัยเวร5ประการ ถ้าโยมมีศีล5บริบูรณ์ศีล5บริบูรณ์ แล้วมีโสตาปัญญังคสี่คือเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย ผู้เจ้าบอกว่า ให้คนคนนั้นพยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว เห็นนะ ผู้เจ้าบอกไว้ตั้ง50กว่านัยยะ ไม่กลัวคนสำคัญผิดไปคิดว่าตนเองเป็นโสดาบันเหรอ ยิ่งสำคัญผิดยิ่งดี โยมลองสำคัญผิดว่าตนเองเป็นโสดาบันสิ ทำไมจะไม่ดีเพราะอะไร เพราะโยมต้องทำให้ศีลห้าโยมบริบูรณ์จริงไหมสำคัญผิดทั่วประเทศยิ่งดีใหญ่เลยทุกคนจะระวังศีลห้าของตัวเองคนมีศีลห้าทั้งประเทศดีไหม โอ้โหสุดยอดเลยตำรวจไม่ต้องมีเลยไม่มีขโมยไม่มีการฆ่าใช่ไหม เนี่ยผู้เจ้าถึงไม่กลัวไงการพยากรณ์ต่างๆของผู้เจ้าละเอียดละออมาก พิจารณามาครบหมดแล้ว นี่คือหลักธรรมในการตรวจสอบนะ